ก็กราบสวัสดีท่านทุกท่านนะวันนี้ผมบอดนะ ในแมปที่มีชื่อว่า Trench War นะ อ่า เป็นแมปสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะที่กราฟิกอาจจะไม่ได้ดูดีมากนะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินนะ โอเคมา ผมจะกดเพิ่มเป้ากลางจอเลย ขณะนี้มีฝั่งมีศัตรูอยู่ในฐานนั้น แล้วเราก็เข้าไปยึดฐานนั้นแล้ว โอเคนะโอเค มา เริ่มเลย โอ้มันมาแล้ว อืม โอเค ตาย มันก็จะประมาณนี้เห็นไหม ถึงมันจะแบบดูเอิ่มเกมอาจจะดูไม่ค่อยดีมากนะ แต่ว่ามันเพลินจริงๆ เฮ้ยเฮ้ย ตาย ไอ้นั่นถือมอต้า โอ้ผมลุยมาคนเดียว ไม่ใช่ความคิดที่ดีมากนะ reload reload มา เราลงมาในสนาม มา แอบยึดเงียบๆนะ เราเป็นคนเดียวที่มายึดฐานนี้ เพื่อนเพื่อนฝากคุ้มกัน เออ นั่นแหละดีมากเลยเพื่อน เอาล่ะ โอเค ในตอนนี้เพื่อนเรามา มาเกิดได้แล้ว เพราะว่าเราผมยึดให้ โอ้โห เพียบเลยฝั่งนั้น มีคานมาด้วย คานก็ไม่รอด คานก็ไม่รอด สายตาเราเห็นนะ ว่าแต่ อย่า เอา โดนสไน คือผมจะบอกอะไรให้นะ แมปนี้มีดี คือเล่นเพลินนะ คือทุกคนลองคิดสภาพนะ เมื่อกี้ผมถือ เอ็ม หนึ่ง การแลนซึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมี เอ็ม หนึ่ง การแลนเหรอ นั่นแหละ โอเค ผมถือ mortar ซึ่งมันเป็นอาวุธที่ผมถนัดมาก ซึ่งคนอื่นจะเล่น mortar แบบนี้นะ แต่ว่ามันสนุกกว่านั้น ถ้าเราเป็นฝั่งป้องกันแล้วถือ mortar เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่า mortar มันเล่นเพลินยังไง เล่นดียังไง ก่อนอื่นต้องไปใกล้ๆฝั่งนั้นก่อน อุ้ย อุ้ย โอ้โห โดน mortar ฝั่งนั้น คือ mortar ต้องป้องกันนะ มันถึงจะเล่นดี แต่ผมเสีย mortar ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเค เหมือนจะได้เป็นทอมสันนะ ใช่ไหม เรื่องสงครามโลกที่หนึ่งผมไม่ค่อยเก่งปืนด้านนี้มาก มีฝั่งนั้นกระโดดลงหลุม ยิงไม่โดนนะ แต่ยิงงูอุ้ย ย่อย่อย่อ คานคานคานหมอบไว้ เอ้ย ไอ้นี่ ขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วยคุมกัน นี่ โอ้ย สไน ว่าแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมี scope snipe แล้วเหรอ ก็น่าคิดนะ น่าคงจะมีแหละ ผมว่าคงจะมี เรายึดได้แล้ว เฮ้ย ทางนั้น ทางนั้น ยิง หมอบก่อน หมอบก่อน ไม่ใช่เรื่องดี เพื่อน เพื่อนอย่ายืน อย่า นั่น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  รอดไหม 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 เพื่อน หมอบ หมอบ เพื่อน เพื่อน มันยังรอดอีกนะ ดวงดีเกิน อุ้ย ระเบิด ไม่โดนหรอก ทหารเยอรมันนี่ ยิงเลย อุ้ย กระสุนแสก อุ้ย นั่นไง ตายไหม ตาย ไอ้นี่ โอ้ โหมันหลบหลัง barrier อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้พวกนั้นที่หลบหลัง barrier อ่ะยิงโอ้ย โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย ฝั่งเยอรมันใกล้จะแพ้แล้วตอนนี้ เราพยายามอุ้ย mortar mortar นี่ตัวอันตรายเลยนะถ้ามันป้องกันอ่ะโอเคคน mortar ยังไม่ตายอีก ยังไม่ตายใช่ไหมอ่ะ เออ ยังไม่ตายยังหนังเหนียวอีกเออตายตายตาย โอ้มันหนังเหนียวจริงๆโอ้โหโอ้ย ฝั่งนั้นป้องกันหนามากนะ นะ อืม ฝั่งเราก็เยอะฝั่งนั้นก็เยอะนะ นี่มันภาพอะไรกันเนี่ย ต่างฝ่ายต่างต่างบุกเข้าหากันนะนั่นนั่นไอ้นั่นเออนั่นแหละ เรียบ เพื่อนระวังนั่นตายแล้ว เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นอือหือ ที่จริงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเราขึ้นจากสนามเพาะแบบนี้นี่มันไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ ต้องรอคำสั่งแล้วบุกไปด้วยกันเลย ไปกันเยอะๆเพื่อนนายจะใช้ระเบิดระยะนี้มันไม่ นั่นไงอุ้ย เกือบเกือบ ไอ้พวกนั้นหลบอยู่หลัง barrier ตรงนั้นนะอุ้ย เอาไงดีล่ะ วิ่ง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 เฮ้ยไอ้นี่มาใจ อีเอออุ้ย โดน mortar ยิงอัดหน้า เอาละ เกมเริ่มตึงเครียด นี่ไง เอ็ม หนึ่ง Garand คือ เอ็ม หนึ่ง Garand เนี่ยปืนระบบ กึ่งอัตโนมัติมันพบได้ยากนะมันจะเป็นระบบชักยิงอารมณ์เหมือน คา เก้าแปด เค นะ ซึ่งอย่าไปใส่ใจนะเราเอาที่ความสนุกนะถ้าไปมองความ realistic เกมจะไม่สนุกทันที แล้วนั่นเพื่อนเราหรือเปล่าลองยิงดู ไม่น่าใช่เพื่อน อุ้ยอุ้ยเอา เน็ตผม เออเรียบร้อยเราชนะแล้วที่เหลือก็แค่กวาดล้างกวาดล้างกวาดล้าง จัดการฆ่าทิ้งได้เลยนะอุ้ย ตายหมดนะเพราะว่าเกมจบแล้ว อ่า นี่คือแมตช์แรกนะ ยังได้ต่อนะ สี่แมตช์ยังได้เลยมั้งนะแมตช์ละห้านาที มันจะใช่ไหมล่ะแมตช์ละห้านาที เอาล่ะอ่าแล้วรอทุกคนเกิดแล้วนะ ยังไงดีล่ะทีนี้ โอเคมาฐานในถูกยึดเรียบร้อย ฐานเอ้า ผมเกิดผิดฐานผมขี้เกียจเดิน หนึ่ง เราหัวลอยได้กระสือ กลายเป็นกระสือแล้วแล้วข้างล่างนั่นอะไร ย่อย่อย่อ กลับยิงให้ทั่วนะ โดนไม่โดนไม่รู้แต่ยิงไปก่อน เออ ตายจริง ไม่รู้ตามเพื่อนหรือตามพวกเรานะ โอ้ย โอ้ย เอ็ม วัน กาแลน ฝั่งเยอรมันมี เอ็ม หนึ่ง กาแลน มัน มันบ้าไปแล้ว นะฮะ ผมคิว อ่า ผมคิวไปหกแล้วชนะสิบเจ็ด นั่นเขาหมายความว่าอย่างไง คือยังไงอะ คิวชนะแล้วยอดแพ้ล่ะ ยอดแบบตายอ่ะ มันไม่มีเหรอ ฝั่งนั้นนี่ก็ หนาใช่เล่นอยู่ กูเยอะมากเลย ย่อตัว ย่อตัว ฝั่งเราใส่เสื้อสีเข้มนะ ฝั่งนั้นใส่เสื้ออ่อนๆ เออ ไอ้นั่นศัตรูศัตรู โอ้มันตายแล้ว โอ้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  นะเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย มีการปะทะ มีการปะทะ แกทำอะไรเพื่อนฉัน นั่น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 มีเต็มเลย ผมไม่รู้ที่จัดการแล้ว หนานักใช่ไหม อยู่แต่ในนั้นแหละ เอาไป เอาไม่โดนบรรลัยแล้ว โอ้โห แย่ละ อุ๊ย สวัสดีครับ มา โอ้โห เรียบร้อย ตายหมดนะ ถ้าไปเป็นทีมมันจะยึดได้ง่ายมากนะ แต่ว่าอยู่ที่เพื่อนจะบุกตอนไหนพี่สิเอ้ย ไอ้นี่ถือมอต้า รีบกำจัดมันเลย มันอันตรายมาก ไม่แน่ ถ้ามอต้ายิงเราเนี่ย เราตายภายในนัดเดียวได้เลยนะ กับสไนแรงมาก แต่มอต้าเล่นง่ายกว่าสไนนะผมว่า แต่ว่าขีดจำกัดในการโจมตีเนี่ยมันคนละแบบกัน ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ยืนโผล่มาให้ยิงนะ อะไรของมันเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ดีๆก็โผล่มาให้ยิงอ่ะ เอา เน็ตก็ไม่ค่อยดีอีกอ่ะ แคสเกมสภาพนี้แหละ ไอ้นี่ เอา เอ้า ตกแมปตาย <laughs> ถ้าเราเหยียบธงฝั่งนั้นเรายึดฐานทั้งหมดได้เนี่ย คือเราชนะทันที โอ้ มอต้า โอ้ย ว่าแล้ว มันยิงแน่ โอ้ย อุ้ย เราได้มอต้าแล้ว มันติดตรงที่เราเป็นฝ่ายบุกนี่สิ นี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เป็นฝ่ายบุกก็ใช้มอต้าได้ เอาอีก เออ กระเด็น กระเด็น เอาอีก อืม โอ้โห ตาย ตาย อุ้ย ฝั่งนั้นมี snipe เหรอ ต้องกำจัด snipe ฝั่งนั้นนะ เอ้ย มันยังไม่ตาย ยังไม่ตาย โอ้โอ้ย ไม่ไม่ รักษา mortar ไว้ รักษา mortar โอ้ย เกือบ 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 ย้ายจุด ย้ายจุด อุ๊ย อย่า เออ ไม่โดน ยังไม่โดน อืม โอ้ย เรียบร้อย ชนะ นั่น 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 ทำไร ทำไร เอ้ย โอ้โห พวกมันยังไม่จบ พวกมันยังไม่จบ เออ เจอแต่หัวอีกแล้ว หน้า หน้าคลาสสิกมาก เหมือนเกมนี้จะใช้หลักนี้จริงๆนะ แมตช์หนึ่งแมตช์ใช้เวลาเฉลี่ยห้านาทีนะ มันเหมือนแบบยังไงอะ คือเมื่อกี้ผมก็ห้านาที ตอนนี้ก็สิบนาที ก็แล้วแต่เกมนะว่ามันจะตึงเครียดแค่ไหน โอเค ถ้าผมได้ mortar จะดีใจมากเลย คือแบบ ถ้าเราไม่ใช่ฝ่ายบุก แล้ว mortar มันจะเล่นดีมาก เราต้องส่งส่วนหนึ่งบุกไปแล้วส่วนของส่วนหนึ่งก็ยึดฐานก็ได้นะ <coughs> จังหวะนี้ฝั่งเยอรมันสาดกระสุนมาเราสาดกลับนะ ไม่ นี่ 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 ยิงขึ้นฟ้าด้วยอะ ยึดฐาน ยึดฐาน ยึดเสร็จแล้วก็ไปเลย โอ้โห เอ็น พี จอห์นนี่ ฉันจะไว้อะไรให้นาย ไอ้นี่ก็ยิงอยู่นั่นแหละ เฮ้ย ไอ้นั่นจะยึด ไอ้นั่นจะยึด เพื่อนไปเลย โอ้ย เราบุกไปตรงๆอ่ะ ไอ้นี่เอาดิ โอ้ โอ้โห เขายิงเขาน่าจะเก่งเอ็มวันกันแล้วนะ โอ้ ผมได้ เอ็ม จี สี่สอง งานมันละ รัมโบ้ เคยเห็นรัมโบ้ไหม โอ้โห รัมโบ้จะจบตำนานแล้ว พอโดนลากหัว ยิง สาดให้ทั่วครับ โดนไม่โดนไม่รู้ แต่ยิงไปก่อน แอคนะ แอค เยอะ เยอะ คนบ้าอะไรถือ เอ็ม จี มือเดียวไหว มันเหนือคนเลยมั้งเนี่ย ไอ้นั่น ไอ้นั่นกระโดด ไอ้นั่นกระโดด โอ้ เขาไม่ได้ถือมือเดียว แต่เขาถือด้วยตัวคนเดียว มันควรจะมีขาตั้งนะ เอ็ม จี เนี่ย ย่อ โอ้ย กระสุนแสกหน้า ไอ้นั่นยิง ไอ้นั่นยิง หมด โอ้ย ไอ้นี่ก็ยิงแบบเราเลย แต่โดนเราตาย มา อู้ เราเหมือนจะเป็นฝั่งเสียเปรียบแล้ว อู้ sniper โอ้โห ฝั่งนั้น sniper เกมนี้เล่นค่อนข้างยากนะ อู้ เมื่อกี้ผมพลาดยังไงอะ ปิง เออ เรียบร้อย นั่นอือหือมันกระโดดอ่ะมันตายแล้วโอเค นั่นโอ้โหเพื่อนเพื่อนจะใช้แต่ปืนกลไม่ได้นะ เดี๋ยวผมย่อก่อน แต่มุมมองยังสูงเหมือนเดิมไอ้ ไอ้นั่นไอ้นั่น อื้อหือยิงเอาเอา ค้างอีก ค้างไหมโอเค ไอ้นั่นถือ mortar mortar อันตรายมากนะ ก็ระวัง mortar จัดการ mortar ก่อนเรียบร้อย mortar ยิงอีก ตายไหม อะไรนะ โอเค นี่ไหมอุ้ยไม่โดน เอาเรื่องนะ นะ อือหือ ไอ้นั่นก็รัว เอ็ม จี เลยนะเดี๋ยวเจอเรียกโอ้ย รอดได้ไงอ่ะ ดวงดีโอ้โหไอ้นั่นก็สไนสไนเรียบเรียบร้อยไม่รอดสไนนี่ควรจะอยู่ในสนามเพราะนั่นนั่นไกลๆนี่แน่ ตายไม่ตายไม่รู้อู้ไอ้นี่ อยู่ดีก็ออกมา รัวกระสุนปืนย่อก่อน ย่อไปนะย่อไป หมวกมอต้ามา mortar ต้องจัดการกับ mortar ให้ได้เลย เรียบไหมไม่ตาย เออวูเขาเห็นเราแล้วเขาเห็นผมแต่เขาไม่รอด มา โดนไหมน่ะ เออไม่ได้การละปืนพก โอ้โห เอ็ม จี เอ็ม จี ยิงเออ เอ็ม จี ตายเพราะปืนพก นี่ก็วิ่งหนีไม่รอดอีกนะเฮ้ยนั่นใคร อาหารเยอรมันยิง เออเพื่อนยิงให้ เฮ้ยนั่นหัวโผล่หัวโผล่หัวโผล่ หัวโผล่ก็ไม่รอดหรอก นั่นนั่นอะไรนะ ตรงนั้นยิงอีกรอดไหมยังรอดไปได้ มั้ง ไอ้นั่น ไอ้นั่นก็วิ่งหนีไม่รอด วิ่งมาอือหือตาย ยิงอีก ตายไปหนึ่ง เพื่อนก็ช่วยอ่ะ ยิงอีก ยังรอดไม่ได้ sniper เกมนี้ไม่ต้องเข้าหัวก็ตายนะ ตายหมด ถือเป็นอาวุธที่โกง โอ้เขาเห็นเราเขาเห็นเราแต่เขาก็ตาย โอเค แล้วก็ซุ่มยิงอยู่ตรงนี้แหละครับ คนนั้นคนนั้นรัวปืนมันไหมมันไหม ยิงมันไหมยิงพื้นทำไมยิงพื้นทำไมแบบนี้ไม่ต้องเลยอุ้ย เกือบเกือบเกือบจบตำนานสไนนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกันนั่นอือหือโดนตาย เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะโอ้โห mortar เจอเซียน mortar อีกอ่ะ โอ้โห เอ็ม จี มาเมื่อกี้ snipe ครั้งนี้ เอ็ม จี นั่นเดินมาทำไมโอ้โห เอ็ม วัน Garand จบกันได้ใช้ เอ็ม จี แค่แป๊บเดียว ไม่เป็นไร กลับมาใช้ทอมสัน อืมอืม รัวโอ้ยคนเดิมอีกแล้วปืนพก อ่า อู้กลับมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทางนั้นมันเริ่มที่จะตึงกำลังเข้ามา อือไม่รอดโอ้โหโดนเพื่อนยิงมอต้า อะไรอ่ะ โอ้ย อะไร โดนอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มอต้าเอาละเอาละ วิว เข้าไปหลังกำแพงหมดเลย ยีกวิวเออตายตายไม่รอด อันนี้จะรอดไหม เออนั่นแหละมา จัดการพวกมัน นี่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  ไม่รอดไม่รอดเออตายหมดอีกแล้ว สิบเจ็ดนาทีนะและแมตช์หน้าน่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วล่ะ มาไปต่อ mortar อีกรอบนะ ถ้าเป็นฝ่ายป้องกัน mortar จะเล่นดีนะ ขอแค่อย่าเจอ snipe mortar ก็จะเล่นได้สุดยอดมากๆ ตอนนี้กี่โมงละ สองทุ่มสิบแปดนาที ลดแสงหน่อยก็ดี เอาเอา เอาเอาเอา เอา กลับเข้า Roblox ได้ไหม โอเคกลับเข้ามาได้ ไปต่อครับไปต่อเราเริ่มลังหายเพื่อนแล้ว mortar นี่ใช้ระยะแบบข้าม map ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะตกนั่นไงตกอยู่แค่นั้น มาเราต้องเริ่มตึงกำลังเข้าบุกยึด ฝั่งเยอรมันส่งทหารมาแล้ว ยิง มา ฝั่งไหนได้ฝั่งเรา เฮ้ย โอ้มันยังรอดไปได้ เพราะฉันไม่เก่ง mortar ระยะไกลแต่เก่ง mortar ระยะใกล้ โอ้โหแต่ mortar เกมนี้ไม่ rocket jump ไม่ได้นะ เอาเอาเอา เน็ตผมเป็นไรโอ้ย เพราะมันเริ่มดุ นี่แน่นี่แน่ mortar ฝั่งนั้นมา mortar ฝั่งนั้นมายิง ตายไหมเออ เน็ตผมดูไม่ค่อยดีอะ mortar นี่ก็น่าจะเคลียร์สนามเพาะศัตรูได้เนี่ยอยู่กันเยอะๆเนี่ยเอา mortar ยิง โอ้โหหายหมดไหมนะ นั่นถือปืนพกถือปืนพก เอ้ยอู้แต่ผมก็เกือบไม่รอดละ โอ้พวกมันยังอยู่ในสนามเพาะเราเหรอ โอ้ นั่น แต่เราผมใกล้ตายแล้ว นั่นยิง อือหือ กระจุยกระจายโอ้ ใครมาสั่งหาตั้งชื่อ โอ้โหพวกมันมาทางนั้นพวกมันมาทางนั้น อีโอเค มันเริ่มมากันแล้ว เห็นนะรู้ว่าแกมอบ โอ้ยโอ้ย เอ็ม จี mortar อีกแล้ว mortar ในฝ่ายบุก เวลาเป็นฝ่ายป้องกันผมแทบไม่ได้ mortar เลย อืม โอ้ระเบิดระเบิดโอ้โหฝั่งนี้เราก็เคลื่อนพล เอ็ม จี ขอบคุณที่สนับสนุนนะ ยิง mortar เข้าไป พวกมันมากันแล้วทำอะไรเพื่อนฉันเออนั่นแหละโดนเก็บ อืม เอ้ยเข้าเข้า ยิงอีก โอ้โดนธงโดนธง เฮ้ยมันเอาเพื่อนเพื่อนมันเป็นไรเนี่ย เอ้ยเข้า ระเบิดเข้าอู้ อาการหนักนะ เฮ้ยนี่โอ้ยยิงไม่ทันผมยิงทันเมื่อกี้ข้อผมก็ตายพร้อมกันแหละ ได้ เอ็ม จี มาเข้าบุกยึดเลย อือหือตายตายตาย ทีละคนเรียงมาเลยนั่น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  เรียบร้อยเรียบร้อยยิงอีกยิงเข้าไป อ่า ตายยังตายนานแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาโอ้ไปปิดคลิปตรงไหนตรงไหนดีเนี่ย ไปเลยผมมาปิดคลิปก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ